รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นงานใส่แล็ปท็อปนะคะ งานกระเป๋าเอกสารใส่แล็ปท็อปได้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ค่ะ งานหนังชามัวธรรมชาติป้ายแบรนด์ Peridot ค่ะคุณพี่ ชามัวธรรมชาติยิ่งใช้ยิ่งเก่ายิ่งเงาค่ะคุณพี่ยิ่งสวยค่ะสำหรับตัวนี้ใช้กันไปเลยยาวๆสิบปีก็ใช้ได้อ่ะตัวนี้งานทรงนี้ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เป็นงานที่ใส่แล็ปท็อปได้เนาะนะคะ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ สิบ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็ม หูกระเป๋าค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานเย็บแบบกากบาทไขว้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแน่นหนาทนทานสูงใส่ของที่มีน้ำหนักเยอะๆได้นะคะ ลักษณะงานกระเป๋าจะเป็นสองลอน ด้านหน้าจะเป็นลอนบางๆหนึ่งลอนนะคะ เอาไว้ใส่แบบพวกกระเป๋าสตางค์นะคะ โทรศัพท์มือถือของใช้จุกจิกนะคะ อันนี้คือใบเดียวจบเลยคุณพี่ โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ยาวก็ใส่ได้ กัญญาทดลองใส่กระเป๋าตังค์ยาวให้ดูปึ๊บ กระเป๋าตังค์ยาว ครูพี่ละลินสวัสดีนะคะนะอ่ะตัวเนี้ยกระเป๋าตังยาวคือใส่หลวมนะคะ ตามด้วย ช่องใช้งานหลักคุณพี่ตรงนี้ซิปหนึ่งเส้นยาวไป เปิดไปด้านในค่ะคุณพี่ ใส่ cross body หนึ่งเส้น ช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่บุด้วยผ้าพรีเมียมทั้งใบนะคะสอง pocket ตรงนี้เป็นช่องใส่แล็ปท็อปนะคะ จะเป็นงานยางยืดแล้วก็มีตีนตุ๊กแกแปะให้เรียบร้อยนะคะ ด้านในจะมีซิปลวงอีกหนึ่งช่อง คุณพี่ก็ไปใส่พวกเมาส์หรือว่าสายชาร์จอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะอ่ะคุณพี่ช่องใช้งาน สายสะพายยาว cross body หนึ่งเส้นค่ะคุณพี่ อันนี้คุณผู้ชายตัวสูงตัวใหญ่นะคะสะพายได้นะ สายสะพายยาวพิเศษนะคะ หน้ากว้างของสายสะพายอยู่ที่หนึ่งนิ้วค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ค่ะ สามสีพร้อมส่งนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีที่หนึ่งคือสีน้ำตาลค่ะคุณพี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ตาลนะคะ ตามด้วย เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก แทนค่ะคุณพี่ เมื่อกี้ลืมให้ดูด้านหลังมีซิปด้วยนะคะ ด้านหลังมีซิปอีกหนึ่งเส้น เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ค่ะ ดำค่ะคุณพี่